ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สวรรค์ในครัว10 บาทข้าวแกงเจ๊เนี้ยว ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำข้าวของแพงขึ้นตามยุคสมัยจะกินข้าวแกงแต่ละมื้อต้องมีเงินในกระเป๋า 50-100 บาทถึงจะกินอิ่มข้าวแกงจานละ10 บาทปัจจุบันไม่ต้องพูดถึงแต่สำหรับร้านนี้เขายังคงยืนหยัดราคาจานละ5 บาท 10 บาทสู้ยุคโควิดซึ่งขายราคานี้มาตั้งแต่เริ่มต้นขายมากกว่า 20 ปีเชื่อว่าน่าจะเป็นร้านเดียวในกรุงเทพที่ยังเหลืออยู่ลูกค้าหลายคนรู้จักชื่อร้านข้าวแกง10 บาทหรือร้านข้าวแกงเจ๊เนี้ยวหรือร้านข้าวแกงหน้าทนธนบุรีคาเฟ่ปิดตัวไปแล้วแล้วแต่ลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่จะเรียกกันเจ๊เนี้ยวเจ้าของร้านอายุ 59 ปีทำกับข้าววันละ 12 อย่างมีแกงและผัดจะทำแบบนี้ทุกวันเป็นร้านเล็กๆแต่อร่อยล้ำทุกรายการอาหารเริ่มที่ข้าวราด1อย่าง 5 บาทยกเว้นข้าวหมูทอด10 บาทและไข่พะโล้20 บาทเรียกว่ามีเงินเพียง 15-20 บาทก็อิ่มอร่อยได้กับหลากหลายเมนูอาทิพะแนงเหนือไข่พะโล้กุนเชียงหมูทอดแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักผัดเผ็ดปลาดุกสดผัดกะเพราเครื่องในไก่ผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ผัดกะเพราไก่แกงจืดต้มเลือดหมูผัดผักกาดดองไข่ต้มเป็นต้นลูกค้าขาประจำจะรู้กันว่ามาซื้อข้าวแกงที่ร้านเจ๊เนี้ยวไม่ว่าจะใส่จานหรือใส่ถุงกลับบ้านต้องจดใส่กระดาษที่เตรียมไว้พร้อมดูเมนูอาหาร12อย่างที่ติดอยู่ข้างกำแพงจดลงบนกระดาษเสร็จยื่นให้กับทางร้านแล้วยืนรอสำหรับราคาข้าวราดกับข้าว1อย่าง5 บาทข้าวราดกับข้าว2อย่าง10 บาทข้าวราด3อย่าง 25-30 บาทหรือจะสั่งกับข้าวเป็นจานจานละ10 บาทยกเว้นไข่พะโล้20 บาทหรือลูกค้าสั่งพิเศษใส่ถุงกลับบ้านมีราคาถุงละ20 30 และ50 บาทถ้านั่งกินที่ร้านส่วนใหญ่จะสั่งกับข้าวเป็นจานจานละ10 บาทข้าวเปล่า5 บาทคนที่ชอบกินกับข้าวหลายๆอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาร้านข้าวแกง10 บาทไม่ผิดหวังเล่นเอาจุกร้านตั้งอยู่ริมถนนลาดย่าปากซอยลาดย่าซอย 9 ขายวันอังคารถึงอาทิตย์ 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์เบอร์โทร 0982431585 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ